กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้นะครับ มีไดโนเสาร์นี่มา นอนเล่นอยู่บนตาข่าย หลังฝนตกนะครับ เปียกมาเลย นี่เรามาดูกันดีกว่าว่ามีเจ้าไดโนเสาร์ตัวไหนบ้าง เจ้าตัวนี้นะครับ โปเซราทอรัสนะครับ มีนออยู่บนหัว ส่วนตัวนี้ มันก็คือไดเมโทรดอนนะครับ ไดโนเสาร์ที่มีอายุมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านปี มีตัวไหนกันอีกบ้าง สองตัวแล้วนะครับ ตัวที่สาม ตัวนี้นะครับจะเป็นไทรเซราทอปนะครับ นี่เจ้าตัวสีส้มๆนะครับ ไทรเซราทอป ตัวที่สี่นะครับ ดูเล็บดูเขี้ยวดูปากครับ ตัวนี้จะเป็นเวโรซีแรปเตอร์ ไดโนเสาร์จอมโหดนะครับ ออกล่าเป็นฝูง แต่คราวนี้มาแค่ตัวเดียว นี่ตัวที่สี่ผ่านไปตัวที่ห้านะครับ เจ้าไดโนเสาร์หัวโดมนี่เอง เจ้าตัวนี้นะครับ จะมีหัวแข็งมาก มีกะโหลกหนาสิบนิ้วนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นี่เอง ตัวสุดท้ายนะครับ นี่จะเป็นไทรเซราทอปอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้จะสีเข้มกว่าตัวแรก นี่ฝนตกตกอย่างนี้ มารวมกลุ่มกันนอนเล่นนี่เอง ก็วันนี้ก็มีแค่ไดโนเสาร์หกตัวนี้แหละครับ เดี๋ยวถ้าเจอตัวอื่นเราจะมาสาธยายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ